พี่ตาพี่ตาพี่ตาตัวนี้พี่ตาตัวนี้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 
โดน500
ตัวนี้แรง
ช่วยเพื่อนเราเยอะกว่าช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน โดน โดนโดนโดน
ตรงนี้ตรงนี้ ดูจังหวะดูจังหวะดีๆโฟกัสโฟกัส
เปิดได้กูเปิดนะ
มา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  ไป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 
ค่อยๆ
ไม่ต้องมีหลักการอะไรเยอะ
ขวามือระวังนะเห็นป่ะธนูขวามือ
โอเคโอเคโอเค
คือธนูแรง
ชน
ใช่ใช่ใช่
ธนูแรงใช่ปะ ไม่ต้องมีหลักการเยอะชนเลยไม่ต้องมีหลักการเยอะ
ไป
คาตานะรอเข้า
ขวาขวามือเห็นป่ะ
คาตานะหลุดคาตานะหลุดขวาคาตานะหลุดขวาคาตานะหลุดขวา
ระวังเพื่อนโดนเพื่อนโดนลุมตรงกลาง
หลังสุดบ้าง
โอเคโอเค
หลังสุดเลยหลังสุดเลยเห็นป่ะ
เพื่อนโดนลุมอยู่ตรงนั้น
โดนลุมเพื่อนตอนนี้สวยตอนนี้สวยสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวเข้าเข้าเข้าฟังฟัง
อย่ามาโดน
ลุมตรงนี้ลุมตรงนี้ลุมตรงแวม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 นะ
โอเคเห็นแล้ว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 
สามโดนสามตายหนึ่งตายหนึ่ง
โดนต่อยหน่อย
นี่ล้มให้ล้มให้ล้มให้ล้ม
ติดโมเดล
โอ้โหไม่โดน
คาตาก่อนนะคาตานะก่อน
ออกออกใครใครไม่
เราโดนหลังเราโดนหลัง
ก่อนหลังเนี่ย
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สี่ตัวเลย
เมียวิ่งเมียวิ่งไปเมียวิ่งไปเมียวิ่งไป
ให้โลให้พี่โมโลให้แล้ว
โดนตายตาย
แล้วลงให้
โดนเยอะตรงนี้โดนเยอะ
เอาเอาเอา
ใหม่ใหม่เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ได้แล้ว
ค่อยๆค่อยๆ กูโดนธนูยิงว่ะ
เช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อย
ไหวไหวไหวตัวนี้ตายตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
ไป2-1น่ะ
บนบ้าน
พี่ตาพี่ตาพี่ตาตัวนี้พี่ตาตัวนี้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 
โดนโดน500
ตัวนี้แรง
ตาย
นั่นแหละนั่นแหละสวยสวย
เข้านะโดนเข้าโดน
เอ้ตาตาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอเคโอเคโอเครอรอรอมี skill อยู่รอแป๊บนึงจะมี skill แล้ว
หาตัวลุมหาตัวลุมหาตัวลุม
ลุมหรือเปล่า
นี่สองตัวตรงกูเนี่ยสองตัวตรง
ตัวตัว
ตรงกูตรงกูตรงแวมตรงแวมตรงแวมนั่นแหละ
ไม่ไม่ตรงแวมโดน
เออโอเคโอเค
โอเคโอเค
สวยสวยสวย
ช่วยเพื่อนเราเยอะกว่าช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ขอไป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 
โดน
โดนโดนไหมตายไหม
โดนโดนโดน
ตรงนี้ตรงนี้
เลือดไม่ลดเลยว่ะ
ใครรู้ว่าจะ
ดูเลือดด้วยนะดูเลือดด้วย
เปียกโดนสามตัวสามตัวตรงนี้
ล้มล้มล้ม
สวย
ลองยาไว้
ตายตรง
ลองยาไว้
รอรอโอเคโอเคลองยาไม่ต้องกดนะ
อย่าใช้ยาเยอะ
โอเคโอเค
ตัวเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่งไปวิ่งวิ่ง
ตัวนี้ตาย
วิ่งไป
ตัวนี้ตายตัวนี้ตาย
ตายจะตายจะตาย
เออวิ่งไปวิ่งไป
ตัวนี้ไม่ตาย
วิ่งตามอยู่
หนูโดนหนูโดน
โอเคโอเค
ดูตัวจะตายไม่ต้องเข้าเหลือเลือดไว้เหลือเลือดไม่ต้อง
ขอเปลี่ยนขอแป๊บขอเปลี่ยนขอแป๊บ
ถอดวิกใส่เด็กได้
ฟิวยิงเลย
เหลือเลือดไว้นะ
แล้วลงให้แล้วลงให้แล้วตรงนั้นลงให้
แล้ว
ตายตายสวยเอ้ยยังไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เจ็บเจ็บ
คาตานาแทงตัวนี้คาตานาวิ
ยังยังเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยฟิวหน่อย
เปลี่ยนของไหมใครเปลี่ยนของเปลี่ยนของนะ
โดน400โดน400
เอ้ยวิท
ตรงมีเอาตรงมายิงให้
ตายไหมตายไหม
ทุบไปทุบไปกูรอ skill นะรอ skill รอ skill
มาติดแล้ว
เสียบโดน
นี่เราจะ
ล้ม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 
ค่อยๆต่อ
คนละทีคนละทีคนละที
ไม่โดนไม่โดน
ลงให้แล้วลงให้แล้ว
คนละทีของคนละที
เสียบแล้วโหมิดว่ะมิดมิด
อ๋อคนนี้เอจีเยอะคนนี้เอจีเยอะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเลย
เป็นของก่อน
เป็นไปเด้งไหนเป็นไปเด้งไหน
เอ้ยเอ้ยฟิวแล้วฟิว
โดนแล้วแป๊บนึง
เป็นไปเด้งไหนเดี๋ยวแทงให้
ลงให้แล้วลงให้แล้วลงให้
ไม่โดน
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
สวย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 
สวยจ้าสวยจ้า
เหลือสี่นะผมยา
เลือดไม่ได้ใช้เลย
จริงไม่ได้ใช้อะไรเลยเหลือ4,400เนี่ย
เหลือครบเลยผมเหลือครบเลย
นี่บอกแล้วโอเคทุกคนเหลือเลือดไปแล้วใช่ปะ
ไอ้สามไอ้ฟิว
ตัวเขานี่โดนไม่มีใครแรงเลยอ่ะนอกจาก200อ่ะโดนมาตัวเดียว200
ไม่ได้ใช้ยาเลื่อนเลย
เหลือทุกคนเหลือยาไว้เนาะอย่างที่นี่บอก
ใช่ใช่
ไอ้ฟิวเหลือไว้อยู่เหลือไว้สี่
เหลือห้า
ห้ามกีบยาให้กันนะห้ามกีบยาให้กัน
เหลือ10 ขวดเลยวะ
ครับห้ามนะครับ
ครับผม
ดูนะ
โอเคครับผม
9 ขวด
ดีนะ
รีเปล่า
รีครับรีรีครับรีรี
ครับรี
เหลือเยอะจัง
มีคนลุมเข้าฟิวก็เลยไปลงให้
เหมือนมีคนตามมาช่วย
3 4 5 6 7 8 9 10 10ครบ
ครับผม
ครับ
โอเคเตรียมตัวครับ
ครับ
มา ธนูอยู่ขวา
ธนูขวา
ซ้ายหอก
ซ้ายหอก
เดี๋ยวเราคาตนะ
เดี๋ยว
รอคาตนะรอคาตนะตัวหน้าคาตนะตัวหน้า
คาตนะบาง
โดน400 400 400เอาดิเอาดิ
โหแม่งไม่ถึงว่ะ
พี่เขาจะเอาผมก่อนเขาจะเอาผมก่อน
เอ้ยช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฟิววิ่งหนีได้อยู่วิ่งหนีได้อยู่อยู่ตรง
เดี๋ยวทำคาตนะตรงนี้ก่อนแป๊บนึง
จะกัดไว้ให้นี่จะกัดไว้ให้เข้าทุกตัวเลย
ฟาดอยู่ฟาดอยู่ฟาดอยู่
เจ็บตัวเจ็บตัวเลยเจ็บตัวเลยเจ็บตัวเลย
โยขายอยู่ตามหน่อย
ตรงนี้เอจิว่ะ
สองคนเชนไว้สองคน
ตรงนี้เอจิไม่สู้นะ
ใครโดนข้างหลัง
ตรงนี้เอจิตรงนี้เอจิไม่สู้นะมีโอถอย
ตอนนี้
ล้ม
เดี๋ยวถอยมา
ล้มอยู่ตัวที่ผมขอล็อกอยู่
โดนสอง
โอเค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 
เอาตอนนี้ตายกับ
โดนหลังโดนหลัง
พี่ดูไอ้ใครมีคาตนะเสียบให้น้องหน่อยใครมีคาตนะเสียบให้กับตัวหน่อย
นะโดนนะวิ่งอยู่
อยู่ไหนก็ตัวอยู่ไหน
ช่วยปูเลส
มา
ตรงเนี่ยพี่ดูหลังพี่โม
มาแล้ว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 
ตัดแล้วตัดแล้ว
มาแล้ว
โดนสองเขาสองเขาสอง
โดน
ทำไม
ตอนไหนตอนไหนตอนไหน
ตรงกลางลงให้ลงให้
ไอโมโดนไอโมโดนไอตรงนี้ตรงนี้ตรงกลาง
เอาจะเอาของเดียวเลย
300 300 300
ฟิววิ่งไปฟิววิ่งไป
โดนสองตัวเลย
ตายตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายเหลือตัวหนึ่ง
สองสอง
ไอ้คาตนะเนี่ย
ขอไปขอไปขอไปเนี่ย
ไม่ต้องเหลือยาไว้แล้วมียาใช้มียาใช้
ก่อนตาลงให้
โดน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 
โดน
สามโดนสามโดนสามอีโมสาม
ใช้ให้หมดเลยนะยา
ใช้ยาใช้หมดเลยยาใช้หมดเลย
สามตัวตรงนี้สามตัวตรงนี้โดน
เอจิหมดเลยตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เปลี่ยนเป็นเด็กหน่อย
เอาตัว
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเด็กแป๊บนึงนะ
ตัวดับโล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 
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เด็กไหนเปลี่ยนไปเด็กไหนนี่อันนี้
โดนโดน
โดนโดน
หนีสอง
โดน330
สองตัวสองตัวไอจี
ต่อยหน่อย
ตัวขวาไม่ตัวขวาไม่ปะ
ไม่คาตนะฟังเอาคนเดียวกันก่อนเอาคาตนะก่อนลุมคาตนะก่อนคาตนะเริ่มหมดแล้วคาตนะเริ่มหมด
นี่ตรงนั้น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 3 3 3 3 3 3 ที3 ที
สามตัวสามตัว
สวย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 
ตายตาย
ยังไม่ตายยังไม่ตายต่อหน่อยต่อหน่อยยังไม่ตายตัวคาตนะยังไม่ตายตรงนี้ตรงนี้
ตายชุบให้
โดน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 
ตายตาย
ตาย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 เฮ้ยยังไม่ตาย
ยัง
ยังไม่ตายยังไม่ตายตัวเลยเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อจิ้มมาแล้วจิ้มมาแล้ว
โดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตายหัวเขียวยังไม่ตาย
ขออยู่ขออยู่
โดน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 ตัวนี้โดน
เว้น
รู้ตัวเล่นคาตนะเอาคาตนะ
เว้นกับ
ตาตาตาหน้าหน้าตาเอาสามตัวหน้าตาที
ล้มคาตนะล้ม
สวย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 
เอาตัวนี้ใคร
ตามให้แล้วแต่มิดว่ะแป๊บนึงนะ
ยังไม่ตาย
เราเปลี่ยนของละ
3 3 3 6
ล้ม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 เปลี่ยนไปเด็กหน่อย
เสียบให้เสียบให้
จีหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
โดนทุกดอก
ตาย
ตายตายตายโอเคเลยสองตัวสองตัวสองตัว
คอมาคอมาเนี่ยเนี่ย
ตรงพี่โมพี่โมพี่โมเอจิ
รอ skill แป๊บนึงเสียบให้เสียบให้เสียบให้
โล่เนี่ย
ตัวนี้
เสียบให้เสียบให้
ออกโล่ดิ
โมโมมาโมมาดีกว่า
โล่ก่อนเอาโล่ไอ้
เอาตาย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 คาตานะตายคาตานะตายคาตานะตายจบจบจบ
ล้ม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 
ออกโล่ไป
เดี๋ยวอ่ะคนละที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 
โดน
ใกล้ตาย
โดนโดนโดน
เราก็ใช้ได้
ครับทุกคนสู้ๆครับ
ตัวนี้ไอจีตัวนี้ไอจี
อ๋อ
ใช้ skill แล้ว skill คันได้
มาทุกคนเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
สวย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 เข้ารอบสามครับ
เก่งมากทุกคนทำดีแล้ว
ครับโกโก้
อย่าลืมเปลี่ยนของคืนอย่าลืมเปลี่ยนของคืน
เปลี่ยนของคืนด้วยนะ
ครับ
นะครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับ
เอ้ยพีจีครับพีจีเดี๋ยวไปรับเงินรางวัลที่หน้าทางเข้าเลยนะครับ
โอเคครับได้เลย
หัวทาโก้ลักกี้
ได้ครับ
ครับ